Why you still looking at me?
ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ภาษาไทยกับครูเกมเข้าสู่ในตอนที่ 13 แล้วนะครับ ในตอนนี้นักเรียนจะได้เรียน สระตัวไหนกันบ้างแล้วก็ได้คัดพยัญชนะตัวไหนบ้างนะครับติดตามชมภายในคลิปได้เลยนะครับ เข้าสู่ในช่วงที่ 1 ช่วงของการอ่าน เข้าสู่ในช่วงการอ่านนะครับวันนี้เรามีตัวสระเอียแล้วก็สระเอีย เป็นสระเสียงสั้นแล้วก็เสียงยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่ตัวสระเอียก่อน สระเอียมีเสียงสั้นนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีตัวสระเอสระอียอยักษ์แล้วก็ตัวสระอะ ทั้ง4ตัวนี้ผสมกันนะครับเป็นตัวสระเอีย เดี๋ยวเรามาดูทั้ง5คำที่ผสมด้วยสระเอียนะครับอ่านไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ตัวที่1ตัวที่1มีตัวกอไก่กอไก่ออกเสียงว่ากอสระเอียออกเสียงว่า เอีย รวมกันเป็นกอเอียเกีย ตัวที่2ตัวที่2มีตัวยอยักษ์ ยอยักษ์ออกเสียงว่ายอ สระเอียออกเสียงว่าเอีย รวมกันเป็นยอเอีย เยะ ต่อไปตัวที่3นะครับ ตัวที่3มีตัว ขอไข่ ขอไข่ออกเสียงว่าขอสระเอียออกเสียงว่าเอีย รวมกันเป็นขอเอีย เขีย ต่อไป ตัวที่4ตัวที่4มีตัวสอเสือ สอเสือออกเสียงว่าสอสระเอียออกเสียงว่า เอีย รวมกันเป็นสอเอียเสีย ต่อไปตัวที่5มี2พยางค์นะครับพยางค์ที่1มีตัว กอไก่นะครับกอไก่ออกเสียงว่ากอ สระอ นะครับตัวสีเหลืองสระอออกเสียงว่าอ รวมกันเป็นกอ กอ พยางค์ที่2มีตัวออ่างออ่างออกเสียงว่าอ สระเอียออกเสียงว่า เอียแล้วก็มีตัววรรณยุกต์ตรีนะครับ อเอีย เอียไม้ตรี เอีย นะครับอเอียเอียไม้ตรีเอีย พยางค์ที่หนึ่งออกเสียงว่ากอพยางค์ที่สองออกเสียงว่าเอีย รวมกันเป็นกอเอีย นะครับ กอเอียรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะเป็น ผ้าที่เอาไว้ติดสำหรับบรรเทาอาการปวด นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ากอเอียะสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเนาะ อ่ะตัวต่อไปสระเสียงยาวนะครับ คือสระเอีย สระเอียตัวสีเหลืองเลยนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวสระเอสระอี แล้วก็ยอยักษ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทั้งหมด5คำที่ผสมด้วยสระเอีย ตัวที่1กอไก่นะครับกอไก่ออกเสียงว่ากอ สระเอียออกเสียงว่าเอีย รวมกันเป็นกอเอีย เกีย ตัวที่สอง มอม้า มอม้าออกเสียงว่ามอ สระเอียออกเสียงว่า มอม้าออกเสียงว่ามอนะครับแล้วก็สระเอียออกเสียงว่าเอีย รวมกันเป็นมอเอีย เมีย อ่ะต่อไป ตัวลอลิงลอลิงออกเสียงว่าลอ สระเอียออกเสียงว่าเอีย รวมกันเป็นลอเอียเลีย ต่อไปตัวสอเสือ สอเสือออกเสียงว่าสอ สระเอียออกเสียงว่าเอีย รวมกันเป็นสอเอียเสีย คำที่5มีทั้งหมด2พยางค์นะครับ พยางค์ที่1พยางค์ที่1มีตัวมอม้า มอม้าออกเสียงว่ามอ สระอะออกเสียงว่า อะ รวมกันเป็นมออะ มะ พยางค์ที่2มีตัวมอม้าเหมือนกันนะครับ มอม้าออกเสียงว่ามอ สระเอียออกเสียงว่าเอีย รวมกันเป็นมอเอีย เมีย พยางค์ที่1ออกเสียงว่ามะ พยางค์ที่2ออกเสียงว่าเมีย รวมกันเป็น มะเมีย นะครับมะเมีย อ่ะทั้งหมด5คำนี้นะครับสระเอีย มีคำว่าเกีย เยะเสียเขียแล้วก็กอเอีย นะครับทั้งหมด5คำมี2บรรทัด แล้วก็สระเอีย ทั้งหมด5คำอีก2บรรทัดนะครับมีคำว่าเกียเมียเลีย เสียแล้วก็มะเมีย สระเอียแล้วก็สระเอียรวมกัน4บรรทัดนะครับเสร็จแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวเนาะ เข้าสู่ในช่วงที่2นะครับช่วงการเขียน ก็สู่ในช่วงการเขียนนะครับวันนี้เรามีตัวพยัญชนะทั้งหมด2ตัวนะครับคือตัวออ่างแล้วก็ตัวฮอนกฮูก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวออ่างก่อนนะครับ วาดหัววงกลมเต็มช่องนะครับในช่องที่2วาดหัววงกลม เสร็จแล้วลากเส้นลงมา ลากเส้นฐาน และลากเส้นขึ้นไป นะครับตรงๆ เสร็จแล้วพอมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับนักเรียนดูให้ดีๆนะ ให้นักเรียนเริ่มวาดเส้นโค้งนะครับ โค้งขึ้นไปนะครับตรงหลังคาจะติดกับเส้นบรรทัดนะครับบนสุดนะครับ พอไปชนกันปุ๊บแล้วก็ลากเส้นโค้งลงมาแล้วก็มาหยุดตรงที่ เส้นล่างของช่องที่1นะครับแบบนี้อันนี้คือออ่าง อาจจะไปฮอนกฮูก คล้ายกับตัวออ่างนะครับ วาดหัววงกลมก่อน ให้เต็มช่องในช่องที่2เสร็จแล้วลากเส้นลงมา ลากเส้นฐาน ลากเส้นขึ้น พอถึงจุดนี้แล้วนะครับนักเรียนเริ่มวาดเส้นโค้งได้แล้วนะครับนักเรียน วาดเส้นโค้งหลังคาตรงนี้ไปติดตรงเส้นบนของ บรรทัดบนสุดนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้จะแตกต่างกับตัวอ่างนะครับ ให้ตวัดหางนะครับตวัดหางเข้ามาหาตัว ตวัดมาเลย หางตรงนี้นะครับต้องอยู่ในช่องที่1จะไม่เลยลงมานะครับหรือไม่เลยบรรทัดขึ้นไปนะ หางตรงนี้จะอยู่ในช่องที่1ตวัดหางเสร็จแล้วก็มาหยุด ตรงเส้นบนของช่องที่1แบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวฮอนกฮูก สองตัวนี้นะครับคัดมาอย่างละ5ตัวนะครับ เสร็จแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในช่วงการอ่านแล้วก็ช่วงการเขียนนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านนะครับแล้วก็หมั่นทบทวนการอ่านหนังสือบ่อยๆเนาะ ส่วนภาษาไทยกับครูเกมในตอนที่ 13 ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ